สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ASEAN News กับพี่เหน่งค่ะ
พี่นุชค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทันสมัยที่สุดในโลกเวลานี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือการเปิดตัวแอปพลิเคชันหรือว่า AI DeepSeek ของฝั่งจีนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งการเปิดตัว DeepSeek ของฝั่งจีนเนี่ยจะมีผลหรือว่ามีอิทธิพลต่อกลุ่มธุรกิจ
ค่ะ
IT ในอาเซียนอย่างไรบ้างนะคะ โดยเฉพาะที่เวียดนามวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะคะ เว็บไซต์ Hanoitimes เนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ตอนนี้นะทั่วทุกแห่งนะคะ
อืม
ในเมืองหลวงของเวียดนามในกรุงฮานอยเนี่ยมีแต่นักธุรกิจแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยพูดกันถึงแต่เรื่อง DeepSeek ว่ามันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงธุรกิจของพวกเขายังไง
อื ม
แล้วมันจะมีอิทธิพลต่อธุรกิจของอาเซียนของประเทศเขายังไงนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเศรษฐกิจหรือเปลี่ยนธุรกิจของเขานะคะ ให้มันเติบโตขึ้นให้มันมีรายได้งามขึ้น แล้วก็คิดว่าเครื่องมือใหม่ของโลกนะคะ คือ AI DeepSeek เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็เปลี่ยน landscape ของอุตสาหกรรมของธุรกิจทางด้านดิจิทัลของประเทศของเขาด้วยนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าตอนนี้ AI ที่มันเป็นเจ้าตลาดและใช้กันอยู่แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
มันก็คือ AI ของฝั่งอเมริกานะคะ ก็คือฝั่ง
ค่ะ
ChatGPT แต่นี้ถ้าบอกว่า DeepSeek มาเนี่ย มันจะเปลี่ยนกันยังไง มันจะสู้กันยังไงนะคะ อันนี้ขอเพิ่มอีกนิดนึงเขาบอกว่าคนเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะ ถ้าบอกว่าเขาใช้กันอยู่แล้วก็เหมือนเมืองไทยนั่นแหละ
ค่ะ
ก็คือเขาใช้
อืม
AI ของ ChatGPT แล้วก็ตัวอื่นๆอีกเป็น 10 ตัวเลยนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ตัวหลักคือ ChatGPT นำมาใช้เสริมธุรกิจทั้งในด้านการตลาด แล้วก็การบริหารจัดการของธุรกิจทางด้านดิจิทัล ซึ่งจะต้องเอาพวก AI กับดิจิทัลเนี่ยเข้ามาใช้นะคะ อย่างเช่นแบบว่าการตอบคำถามหลังบ้านอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วนะคะ
อืมใช่ อือฮึ
แต่นี้ตอนนี้เนี่ยก็มาช่วยสร้างคอนเทนต์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ตอบคำถามหลังบ้านอัตโนมัติอย่างเดียว สร้างคอนเทนต์ทำการตลาดนะคะ แล้วก็ให้บริการลูกค้านะคะ แล้วก็สร้างระบบการศึกษาใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ฮิตมากนะคะในเวียดนาม รวมทั้งระบบการทำงานอัตโนมัตินะคะให้กับบริษัทต่างๆนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนักธุรกิจเวียดนามตอนนี้ใช้ ChatGPT กับพี่นุช แต่วันนี้
อืม
DeepSeek เปิดตัวแบบนี้เนี่ยแล้วก็บอกว่าพัฒนาโมเดลต่างๆได้ดีเท่าเทียมกับสหรัฐนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยจะสู้กันยังไงต่อไปต้องมาดูค่ะพี่นุช
ค่ะสำหรับจีนนะคะสำหรับ DeepSeek เองเนี่ยพัฒนาขึ้นมาท่ามกลางอุปสรรคค่ะเพราะว่าตอนที่พัฒนาในส่วนของ AI นี้เนี่ยไม่สามารถใช้ชิปที่ดีที่สุดนะคะเท่าเทียมกับแบบการพัฒนา AI ในสหรัฐได้ค่ะดังนั้นเนี่ยการที่ DeepSeek ฝ่าฟันอุปสรรคขึ้นมาเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องว้าวนะคะสำหรับใครหลายคนในโลกเลยทีเดียวนะคะ
อืม
DeepSeek เนี่ยจริงๆแล้วเปิดตัวขึ้นมาหลายโมเดลแล้วเหมือนกันนะคะเริ่มตั้งแต่ในช่วงพฤศจิกายนตั้งแต่ปี 2566 นะคะจนมาจนถึงตอนนี้นะคะ 2568 นะคะ ในส่วนของเดือนมกราคมเนี่ย จะเห็นได้ว่าเพียงปีกว่าๆเนี่ย DeepSeek นำเสนอสินค้าออกมาแล้ว 6 เวอร์ชันเลยนะคะ
อืม
อันดับแรกนะคะเป็น DeepSeek Coder นะคะ Open Source นะคะชำนาญในเรื่องของการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ DeepSeek LLM นะคะ โมเดลภาษาขนาดใหญ่ค่ะ สามารถสื่อสารด้วยภาษามนุษย์อย่างเป็นธรรมชาติเลย แล้วก็อันดับที่ 3 นะคะ DeepSeek V2 AI นะคะ ประสิทธิภาพสูงราคาถูกนะคะ ตัดราคาคู่แข่งได้ทุกรายเลยทีเดียวตัวที่
อืม
4 นะคะ DeepSeek Coder V2 นะคะ ตัวอัปเกรดนะคะ เขาจะถนัดเรื่องการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็ตัวที่ 5 นะคะ DeepSeek V3 นะคะ เป็นตัวอัปเกรดนะคะ จะใช้ในการเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์ให้ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากนี้นะคะในตัวที่ 6 อันนี้เป็นตัวล่าสุดนะคะ DeepSeek R1 AI นะคะ
อืม
โมเดลภาษาขนาดใหญ่ LLM นะคะ ที่เปิดตัวในเดือนมกราคม 2568 นะคะ ที่ผ่านมาไม่นานนี้เองนะคะ เรียกได้ว่าไร้เทียมทานเลย เพราะสามารถวิเคราะห์เชิงเหตุผล คิดวิเคราะห์แก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากๆนะคะ แล้วก็เดินล้ำหน้าคู่แข่งอย่าง ChatGPT นะคะ เพราะว่ามีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ราคาถูกสุดด้วยนะคะ
อืม
ทีนี้กลับมาที่ตลาดเวียดนามเนี่ย เวียดนามเขานักวิเคราะห์มีการมองกันว่า นักธุรกิจเนี่ยการที่จะมาเปลี่ยนใช้ DeepSeek เนี่ยทั้งที่ว่าตอนนี้เนี่ยยังใช้ตัวที่คุ้นเคยอยู่แล้วอย่าง ChatGPT เนี่ยถ้ามาเวทกันในตอนนี้เนี่ยการเปลี่ยนจากโมเดล AI 1 นะคะไปอีกโมเดล 1 เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานนะคะระหว่าง DeepSeek กับ ChatGPT แต่ว่ารวมถึงนิสัยของผู้ใช้งานเองด้วยนะคะและโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลของตลาดนั้นๆด้วยค่ะพี่เน่ง
อืมก็คือว่าเหมือนกับว่าเขาใช้ ChatGPT มาตั้งแบบ4-5 ปีแล้วเนอะแบบว่ามันก็คุ้นเคยการทำงานในการเขียนโปรแกรมหรือการเอา
ใช่ อืม
AI ตัวนี้เข้าไปสอดใส่ในโครงสร้างของการบริหารดิจิทัลของเขามันคุ้นเคยแล้ว
ค่ะ อืม
ถ้าให้มาเปลี่ยนยก ChatGPT ทิ้งไปเลยแล้วเปลี่ยนเป็น DeepSeek เขาต้องมาคิดแล้วว่า
อืม
มันมีผลดีผลเสียหรือเปล่าหรือ่ว่ามันคุ้มไหมที่จะเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนไปแล้วมันเสถียรไหมมันจะทำให้ยอดค้ายอดขายของเขาตกหรือเปล่า
ใช อืม
มันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆนะคะนักธุรกิจเขาต้องคิดมากซึ่งเขาบอกว่าสตาร์ทอัพและก็บริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งในเวียดนามเนี่ยคือสตาร์ทอัพแล้วก็เทคโนโลยีของเวียดนามเนี่ยเขาเปิดตัวกันมาตั้งแต่ปีหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตั้งแต่ปี 2558เนี่ยเขาเริ่มทำสตาร์ทอัพอะไรกันมาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาใช้
อืม
โครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลของสหรัฐของฝั่งยุโรปของฝั่งสหรัฐเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาคุ้นเคยมากกับ
อืม ค่ะ อืม
AI ของฝั่งตะวันตกของสหรัฐนะคะแล้วก็ใช้ในระบบบนฐานของOpenAI นะคะซึ่งช่วยปรับแต่งขั้นตอนการทำงานแล้วก็กระบวนการต่างๆตามความสามารถของ
อืม
ChatGPT ซึ่ง ทุก
ค่ะ
แทบจะบอกว่าทุกสตาร์ทอัพตอนนี้ของเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ใช้ ChatGPT เนี่ยเป็นฐานในการสร้างแอปพลิเคชัน
อ๋อ อื ม
ที่ทำเงินได้อยู่ตอนนี้คือใช้ ChatGPT นะคะแล้วก็ได้ลงทุนไปแล้วด้วยกับ ChatGPT
อืม อืม
เป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะคะแทบทั้งหมดเลยเขาบอก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เขาเปลี่ยนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ และจากการสำรวจตลาดกลุ่มสตาร์ทอัพในเวียดนามเนี่ยเวลานี้เขาบอกว่ายังไม่สนใจที่จะเปลี่ยนไปใช้ฐานหรือ base ของ DeepSeek จะด้วยเหตุผลอะไรเราก็ยังไม่รู้นะตอนนี้
DeepSeek
แต่ว่าเขาน่าจะยังศึกษาอยู่นะคะ อยากจะรู้ว่าความสามารถของ DeepSeek เนี่ยมันจะเท่ากับChatGPT หรือเปล่า เพราะเราอย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปสำหรับนักธุรกิจเขาก็ต้องคิดหน้าคิดหลังนะคะ เขาบอกตอนนี้นะยังไม่กระโดดเข้าไป โดยมีเหตุผลหลายข้อก็คือว่า 1. สำหรับองค์กรที่ใช้ ChatGPT เนี่ย การเปลี่ยนไม่ใช่เพราะความชอบพี่นุช
ค่ะ
แต่ยังเป็นเรื่องของความเป็นไปได้ซึ่งต้องมีการพัฒนาใหม่
อืม
แล้วก็ต้องฝึกอบรมคนที่จะใช้
อืม
DeepSeek ถ้าเกิดจะเปลี่ยนใช่ไหมตรงนี้มันมีเงินมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วข้อที่2ก็คือว่า DeepSeek เนี่ยยังไม่มีข้อได้เปรียบที่เหนือกว่าที่เขาเห็นอย่างชัดเจนตอนนี้นะคะ
อืม อืม อืม
ซึ่งไม่มีสิ่งจูงใจให้เปลี่ยนด้วย โดยในกลุ่มผู้เล่น AI หน้าใหม่เนี่ยที่ต้องการเปลี่ยนไปใช้เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีแรงจูงใจ อย่างเช่นมีข้อเสนออะไรที่ให้เขาพิเศษไหมตรงนี้
อืม อา
DeepSeek เขายังไม่ได้ออกอะไรมาเป็นเรื่องเป็นราวนอกจากที่เขาบอกว่าถูกกว่า แต่ถูกกว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันจะดีกว่าถูกไหมคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็ต้องคิดหน้าคิดหลังแล้วก็ต้องคิดให้รอบคอบค่ะ
ค่ะ DeepSeek เนี่ยอาจจะเป็นที่สนใจของบริษัทขนาดใหญ่นะคะด้วยราคาในราคาที่มันถูกกว่าเพราะว่าการใช้บริการ AI เนี่ยมีราคาที่ต้องจ่ายนะคะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ AI นะคะโดยเฉพาะสำหรับองค์กรใหญ่นะคะที่ใช้ระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะคะรวมถึงการบริการลูกค้าการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเนี่ย ยิ่งดีก็ยิ่งมีราคาแพงค่ะดังนั้นถ้าต้องใช้บริการระยะยาวเนี่ยสำหรับองค์กรใหญ่ๆที่ต้องใช้ระบบอัตโนมัติต่างๆในการบริการลูกค้านะคะแล้วก็ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้ AI ในการควบคุมเนี่ยก็ต้องดูในเรื่องราคาเป็นสำคัญเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของต้นทุนนะคะถึงจะลดลงมาได้แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ดึงดูดเพียงพอก็ได้นะคะเพราะว่าองค์กรยังต้องชั่งน้ำหนักอีกในเรื่องของความเชื่อมั่นของตัว
อืม
AI เนี่ยว่ามีความปลอดภัยไหมสามารถสนับสนุนองค์กรในการรันงานหรือว่าปฏิบัติการในระยะยาวได้หรือเปล่านะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย DeepSeek ก็มีข้อกังขาเกี่ยวกับเรื่องของความถูกต้องของเนื้อหาเข้ามานะคะเริ่มมีแล้วค่ะเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่คุยกันในโซเชียลมีเดียด้วยว่าเอ๊ะ DeepSeek เนี่ยเนื้อหาสิ่งที่เขา
อืม
ค้นมาให้เราเนี่ยน่าเชื่อถือเพียงไหนนะคะ
อืม
ในแรกๆเนี่ยผู้ใช้ก็พบว่า DeepSeek ก็ใช้งานได้ดี
อืม
แต่จริงๆแล้วนะคะพอใช้ไปลึกๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันยังขาดอยู่ขาดในเรื่องของความน่าเชื่อถือในแบบโมเดลของ OpenAI เนี่ยแหละค่ะ
อืม
อย่างไรก็ตามนะคะ หวงเหงียนนะคะที่ปรึกษาทางด้าน AI ในฮานอยนะคะก็ให้ความคิดเห็นว่าความผิดพลาดในเรื่องของการเงินหรือการตีความทางกฎหมายนะคะถ้า AI ตีความในส่วนนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
อืม
จะเกิดความเสียหายให้กับผู้ใช้เป็นอันมากนะคะโดยเฉพาะในบริษัทใหญ่ๆค่ะพี่เหน่ง
อืม อืมใช่อันนี้เรื่องนี้สำคัญเลยเพราะว่า
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าไอ้ระบบแบบ Open AI เนี่ยมันก็คือว่ามันจะยิ่งคมชัดหรือว่าชัดเจนหรือว่าวิเคราะห์ได้ดีมากขึ้น
ค่ะ อืม
ก็เมื่อคุณใส่ข้อมูลไปเยอะๆ
อืม
แล้วก็มีการประมวลจากข้อมูลที่มีจำนวนมหาศาลแต่ตัว
อืม ค่ะ
DeepSeek เนี่ยเพิ่งจะเปิด OpenAI มาเนี่ยมันอาจจะยังมีข้อมูลไม่ได้มากมายพอในช่วงแรกๆในการที่จะวิเคราะห์เรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม
แต่ไอ้ ChatGPT เนี่ยเขาล้ำหน้าไปก่อนแล้วข้อมูลมันก็มหาศาลที่อยู่ในนั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ดึงกันเข้ามาใช้
เนาะ
แต่ก็ต้องดูว่าระบบของ DeepSeek เนี่ยจะไปดึงข้อมูลตรงไหนมาใช้ได้ดีมากขึ้น
อืม
แล้วก็เอามาวิเคราะห์ แล้วก็เอามาตอบคำถามทางธุรกิจได้มากขึ้น แล้วก็ต้องแม่นยำด้วยอย่างที่เขาบอกเนี่ยความเสียหายทางด้านกฎหมายแล้วก็ด้านการเงินเนี่ยมันสำคัญนะถ้าเผื่อว่าใช้
ค่ะ ค่ะ อืม
AI ที่ไม่เสถียรหรือว่ายังไม่แม่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะเสี่ยงเกินไปนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้สำหรับผู้บริหารสำหรับผู้ให้บริการ AI สำหรับตลาดเวียดนามเนี่ยเขาก็บอกว่าควรส่งเสริมให้รู้จักการใช้
ค่ะ
AI แต่นี้มันก็มี
อืม
2 แบบก็คือว่า
อืม ค่ะ
บางกลุ่มธุรกิจทางด้านดิจิทัลของเวียดนามเนี่ยเขาใช้ AI ไปแล้วแต่ยังมีอีกจำนวนมากเลย
อืม อืม
ที่ยังไม่ใช้ AI ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละเขาบอกเลยต้องพยายามดันให้คนที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยเอา
เนาะอืม
AI เข้าไปใช้ได้แล้วและตอนนี้กลุ่มนี้แหละ
อืม ค่ะ
ที่เขาคาดว่าอาจจะมาใช้ DeepSeek นะเขาบอกว่าควรจะใช้
อื ม ค่ะ
AI ให้กว้างขวางมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้การเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลของเวียดนามเนี่ยมันกำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการ มันเลยอาจจะเป็นช่วงเป็นช่องทางเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ที่บริษัทหลายแห่งเนี่ยตอนนี้กำลังเริ่มทดลองแล้ว แล้วก็ที่ยังไม่ได้ใช้ก็กำลังอยากใช้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากการใช้งานแบบผิวเผิน
อืม อืม
อาจจะใช้งานกันแบบจริงจังนะคะแล้วก็มีผู้ให้บริการหลายเจ้าตอนนี้นะ
อืม ค่ะ
สิ่งนี้แหละมันจะช่วยกระตุ้นให้ตลาดตื่นตัว ตลาด AI ตื่นตัว
อื ม
แล้วก็คนอยากจะทดลองใช้
ค่ะ
AI มากขึ้น แล้วก็อยากจะลองหลายยี่ห้อมากขึ้น แล้วก็ DeepSeek ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คนอาจจะหยิบขึ้นมาทดลอง
อืม
เพราะว่าจุดเด่นคือราคาไม่แพงนะคะ
อืม
ตอนนี้ผลกระทบของ
ค่ะ
DeepSeek ที่มีต่อภูมิทัศน์ AI ของเวียดนามเนี่ยนะคะ ก็อาจจะถูกกำหนดโดยการปรับให้เข้ากับความต้องการของท้องถิ่นให้ดีมากขึ้น ก็คือว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ย
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราใส่เข้าไปใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตัววิเคราะห์ข้อมูลของ
ค่ะ อืมค่ะ
DeepSeek เนี่ยเขาบอกว่าต้องเอาใจความต้องการของท้องถิ่นต้องเอาใจความต้องการของตลาดท้องถิ่น
อืม
ต้องทำตรงนี้ให้ดี มันถึงจะ popular มันถึงจะเป็นที่นิยมในเวียดนามนะคะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นความท้าทายของบริษัท AI นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตาม เมื่อขยายสู่ตลาดใหม่ๆนะ พวกเขาต้องทำโมเดลหรือทำแบบอะไรเขาเรียกแบบ ทำตัว automation เนี่ยให้มันเข้ากับความต้องการทางภาษา
ค่ะ
แล้วก็ต้องตอบภาษาต้องรู้ด้วยว่าภาษานั้นน่ะพูดแบบนี้มันหมายถึงอะไรจริงๆอ่ะเพราะว่าภาษามันมีความลึกซึ้งใช่ไหมก็เหมือนอย่างที่ตอนนี้เราฟัง
อา ใช่ ใช่ ค่ะใช่
AI แบบด้วยภาษาแป่งๆทำแม่งทำแม่งแล้วมันพูดอะไรเนี่ยนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราต้อง
ใช่ค่ะ อือฮึ
ผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัท
ค่ะ
AI เนี่ยต้องเข้าใจและต้องเข้าถึงภาษาตรงนี้ให้ได้นะคะนอกจากนั้นนะคะ
ใช่
AI ที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงในเวียดนามเนี่ยจะต้องเข้าใจภาษาต้องเข้าใจบริบททางสังคม
อืม
เศรษฐกิจวัฒนธรรมที่ AI ดำเนินการด้วย
อืม
หาก DeepSeek หรือผู้บริหาร AI รายอื่นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพโมเดลสำหรับผู้ใช้เวียดนาม ในแบบที่แพลตฟอร์มที่มีอยู่ไม่มีนะคะคือทำดีกว่า ChatGPT ทำดีกว่าไอ้เจ้าที่มีอยู่เนี่ยรับรองเจ้านั้นเนี่ยจะชนะตลาดแน่นอน
อืม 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 ค่ะ อืมค่ะก็คือต้องเข้าไปรู้วัฒนธรรมด้วยนะคะในส่วนของ DeepSeek เนี่ยก็ต้องทำการบ้านกันเยอะหน่อยแต่ที่นุชเคยลองใช้
อืม
DeepSeek เล่นๆเหมือนกันนะคะเขาก็ตอบมาดีนะคะก็ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวเพราะว่าอาจจะส่วนนี้น่ะส่วนความเร็วเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะดีกว่าหลายๆตัวที่พัฒนาในอเมริกาด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะความเป็นไปได้นะคะอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
อืม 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 อืม
DeepSeek เนี่ยน่าจะสามารถเข้ามากระตุ้นการพัฒนา AI ในท้องถิ่นค่ะ เวียดนามก็มีระบบนิเวศทางสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในขณะที่ธุรกิจก็ขับเคลื่อนด้วย AI นะคะ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็พึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานของ OpenAI นะคะ การที่จะไปใช้โมเดลทางเลือกนะคะ อาจจะนำไปสู่คลื่นแห่งนวัตกรรมก็ได้ค่ะ ก็คือในอนาคตทางเวียดนามเองอาจจะมี
อืม
AI ของตัวเองได้ก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นหาก DeepSeek นะคะพิสูจน์ได้ว่าสามารถปรับตัวได้มากขึ้นนะคะ เราอาจจะเห็นสตาร์ทอัพใช้มันเพื่อสร้างโซลูชัน AI ที่ปรับให้เหมาะกับตลาดในเวียดนามนะคะ ในเรื่องนี้นะคะหิวเหงียนนะคะ วิศวกรซอฟต์แวร์ในเมืองดานังนะคะ กล่าวว่านั่นอาจจะเป็นการพัฒนาที่น่าตื่นเต้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันไปสู่ความก้าวหน้าของ AI ในท้องถิ่นมากขึ้น ก็คือผลักดันให้ท้องถิ่นมี AI ของตัวเอง หรือว่าสร้างนวัตกรรมของตัวเองได้นะคะ กระนั้นก็ดีนะคะ ChatGPT ยังคงเป็นเครื่องมือ AI นะคะที่โดดเด่นของเวียดนามนะคะ แต่บริษัทใหม่อย่าง DeepSeek ก็กำลังจุดประกายเกี่ยวกับการแข่งขันนวัตกรรมและการเข้าถึง AI ค่ะพี่เน่ง
แล้วทุกคนนะคะก็หวังว่า DeepSeek เนี่ยจะมาเปิดนะคะบทใหม่นะคะหน้าใหม่ทางธุรกิจ AI ธุรกิจดิจิทัลนะคะในภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ
เพราะว่าภูมิภาคอาเซียนก็อย่างว่านะคะเราพัฒนา เศรษฐกิจดิจิทัลแบบราคาไม่แพง
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่
อืม
support แบบไม่แพงเกินไปแล้วก็หวังว่าสตาร์ทอัพหน้าใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะโอ๊ย
ใช่
อันนี้มันพอทำได้พอลงทุนได้เขาอาจจะลุกขึ้นมาทำกันมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นในเวียดนามนะในอินโดนีเซีย
อืม อืม
หรือแม้แต่ในไทยเองก็มีสตาร์ทอัพเยอะแยะนะคะเอาละค่ะวันนี้ASEAN News ลาไปแล้วนะคะพี่เหน่งและพี่นุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ